สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์อีกแล้วครับ เสร็จแล้วครับ อี เอ็กซ์ สองร้อยขีดแปดเสร็จแล้วช่วงล่าง รอเลย ช้างรำไรโอ้ย นะครับฮิชิคันแรงไอช้างขโมยจาระบี
ได้ขโมย กระมวยมีนุ่งเฮ้ยนุ่ง
โน ครับบูมยาว สองร้อยยี่ แอล ซี รุ่นสิบ ซื้อมาจอดครับยังไม่มีงานทำ
นี่แหละเขาเรียกว่าสายป่วน มันหายดีแล้วไหมมาปวดชาวบ้านชาวเมือง
อันนี้ครับบูมบูม บูมยาวที่ถอดออกครับเปลี่ยนสายบูมสั้น
หายดีแล้วไหม
ว้าไงชุดนี้
หลังจากมันหายดีมันก็มาปวดชาวบ้านชาวเมืองเขาอีกแบบ
ช่างกิ้วแคะดินครับแคะแท็ก ถอดโซ่ออกแคะดินออกถึงจะง่าย <laughs> ถอดถอดโซ่ออกก่อน
โอ้มีจระบีมีแฟบไหม
อ๋อแฟบในนู่นนู่น
ขโมยเหรอโดนหายเหรอ
แฟบในห้อง โกดัง ยังไม่มีงานทำเลยครับตั้งแต่ออกมาจอด เอาไปเขี่ยหญ้าเล่น นี่ครับบูมของคัน ฮิชิคันแรง อันนี้มีกล้องด้วย อย่า
มาเป็นดีเจ
เยี่ยต้อง เอ็มเกิดอ่ะเขาเรียกอะไรโคโซะมั้ย ผู้บรรยาย ครับทีนี้แล้วครับสวัสดีครับ